ดอกไม้เอเลี่ยนว่ะเรามาดูเอเลี่ยนกันว่าเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกบัวตองและท่ามกลางสายฝน
เราจะขึ้นกันไปตรงโน้นน่ะ
ดาวค่ะ
ให้ดูวิวเฉยๆไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
มันต้องมาอย่างนั้นจริงๆว่ะ
โอ้
สวยสวยสวย
สวยมาก
ตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึงทุ่งดอกบัวตองแล้วอีกประมาณ3 โลแต่ว่ามีร้านค้าข้างทางเนี้ย มีร้านอาหารตามสั่งร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วย เยอะเลยแหละ กำลังแวะกินข้าวกันอะ ไปที่ไหนเราก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าเราทำกับข้าวกินกันเองตอนอยู่บ้านอะ
ใช่เราชอบกินอาหารเส้นด้วย อะไรที่เป็นเส้นๆก็กินหมดแหละ
น่าจะดีนะเนี่ย
เอาให้ดูก่อน ดูไม่ได้
เดี๋ยวหกนะ
เดี๋ยวหก
ตักขึ้นมาจีเอาลูกชิ้นขึ้นมานี่ นี่ พอเดี๋ยวหิว
เดี๋ยว กินก่อนนะ
มื้อแรก
มื้อแรกของวัน
ตอนเวลา
เออ กี่โมงเนี่ย
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งโอ้โห
กินเลยจ้า
กินแล้วมีถูกใจบ้างไหม
มีอยู่นะ เดินเลยมาแล้วแหละ ผ้าพันคอ เขาเป็นคนชอบผ้าพันคออยู่นะ ไปไหนก็ต้องพกอะคือ มีพกติดตัวไว้ตลอดเลยเป็นพกถ่ายรูปได้ กันหนาวได้ เอาข้าวโพดอันนึงค่ะ มีไข่ปิ้งด้วยครับ
มันเอาด้วยไหมคะ
เอามันไหม
มันเผานะคะ
เอามันด้วยก็ได้ค่ะ เขาเห็นชุดนี้มันเฉยมากเลยเฮ้ยมาชุดนี้หุ่นนี้ก็สวย
อือ ตรงโน้นนะ
นะทำไมเขาได้กินกะเพราอ่ะเขามาตามล่ากะเพรากับชาเขียวด้วยเนี่ยทริปนี้ยังไม่ได้กินชาเขียวเลย
<laughs> อือหือ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บัวตองแล้วอีกแค่3 โลเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยไป
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
หรือเราจะแวะตรงนี้กันเนี่ย
ตรงนี้มีของกิน
มันมีที่กางเต็นท์เหรอ
มีลานกางเต็นท์อยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ที่เขาเห็นในคลิปของคนอื่นที่เขาบอกว่ามีร้านน้ำเงี้ยวไง
อืม
ที่มันเหมือนข้าวซอยหรืออะไรนะ
เหมือนข้าวซอยที่มันออกสีเหลือง
แต่ว่า ขากลับไหม หรือว่าจะเข้าไปดูก่อนเลย
ๆแวะดูเลย
ไปดูเลยเนาะ
อืม
เอ้ยตอนนี้ช่วงบ่ายสามอาบน้ำตรงนี้ดีมากครับ นู่นมีห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนู้นตรงข้ามถนนนู่น
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน แล้วตรงนี้อ่ะคืออะไร
ตรงที่ก๊อฟชี้หันไปพอดีเลยน่ะ
เห็นแล้วตรงนั้นนู่นเห็นละ
มีห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนู้น
แล้วตรงนี้อ่ะคืออะไร
ตรงนี้ไม่แน่ใจอ่ะ ไปอ่านป้ายไหม
ไป
มีดอกเสี้ยนฝรั่งยังไม่บานเลย
อืม
นี่เดี๋ยวนี้เขารู้จักแต่ดอกเสี้ยนฝรั่งนะไปที่ไหนมันก็ต้องมีไง
ห้องน้ำอ่ะ
อ๋อตรงนี้ก็ห้องน้ำไง
ใช่มันคือห้องน้ำ
มีค่าบำรุงสถานที่ด้วยนะ
เหมือนฝนตามเรามานะ
เออ
เย็นมาอีกแล้วเนี่ย ไปกันต่อชอบแวะนั่นเราอ่ะไปนะ
ครับ หน่วยปฐมพยาบาลอยู่ทางนี้ เขามีจุดกางเต็นท์ใช่ไหมนั่นนั่นนั่น
ไหน
เห็นแวบๆแล้วนะว่า มันมีไอเนี่ย
ลานกลางเต็นท์เลย
ลานกางเต็นท์ลูกศรแบบนี้หมายความว่าอะไรลงไปเหรอ
50 เมตรเหรอ ใช่ให้ลงไปตรงเนี้ย
โอ้
50 เมตรเดี๋ยวค่อยมาดูไหม ห้ามเด็ดดอกไม้
กองอำนวยการจุดชมวิว สามารถเดินเข้าไปได้
ตรงตะกี้
รถจอดกันตรึมเลย เขาว่าต้องข้างล่างนั่นแหละแต่เราขับรถพาชมก่อนดีกว่าก็
อืมแต่เรา
ลงไปหาจุดกางเต็นท์เองเยอะ สวยจริง
โอ้
สวยมากๆ โห เดินยังไงอะก๊อฟเราจะเดินไปให้ทั่วเลยไหม
<laughs>
<laughs> เผื่อมีดอกไหนพิเศษสำหรับเราอะไรเงี้ยจุดไหนพิเศษอะไรเงี้ย <laughs> เอาจริงเด้อ เนี่ยเขาเขียนว่าวงเวียนอะ
ฮะ นี่ว่าพูดเล่นเดี๋ยวลองลงไปดูก่อนเนาะ
โอ้ทางรถเราลงได้ใช่ไหม
ลองได้ลองลงดู
150 เมตร
150 เมตรเหรอ
ว่า50 เมตรก็น่าจะมองเห็นเลย มันวันเวใช่ไหมเนี่ย
วันเว
โอ้ถ้าสวนทางกัน
มันก็แบ่งกันไปได้อยู่นะ
เนี่ย
ได้ครึ่งคัน
<laughs> เขาไม่ได้ให้เรารถจอดตรงข้างบนเมื่อกี้แล้วก็เดินขนของมาเหรอ
อ้าวไม่รู้อ่ะมันเป็นเส้นทางรถเข้ามา ก็ลองเข้ามาก่อน
น่าจะตรงนี้หรือเปล่า เอาหาที่จอดก่อน
อืมเดี๋ยวลองลงดูก่อน
เนี่ยจอดตรงแท้งนี่เลย มาถึงลานกลางเต็นท์แล้วเดี๋ยวไปเดินดูสถานที่ก่อน ไป
ไป
เนี่ยเขาชี้ไปเห็นไหมจุดกลางเต็นท์อะ
อ่าใช่เราไปถามเขาก่อน มันมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้น
สถานที่กางเต็นท์กับนำเต็นท์มาเองคนละ50 บาท
คนละ50 บาทอะ
ถ้าเกิดเช่าก็คือ350 บาทเขาก็มีให้ผ้าห่มหมอนผ้าใบ
ห้องน้ำไปดูก่อนไหมดูไหมไป
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน พานู่นทางเดินอยู่นู่น
อ่าโอเค
อันนี้ห้องผู้หญิงอันนู้นห้องผู้ชายเขาแบ่งคนละโซน
อ่า อือฮึ อันนี้ของผู้หญิง ของผู้ชายอยู่ฝั่งนู้น อยู่ไกลกันเลย เป็นชักโครก เป็นชักโครกมาให้
ดูน้ำดูฝักบัวดูความแรงด้วยนะ
แล้วก็ตัวห้องอาบ เป็นฝักบัวให้โอเคเลย มีที่แขวนให้ มีสองห้องนะ จริงๆมันมีสามแต่ว่าเสียห้องนึงน่าจะเป็นชักโครกแหละ
ของผู้หญิงที่เสียของผู้ชายโอเค เอาข้างบนนี่แหละเนาะ
ไปข้างบนสุดเลย
ไปรีบเอาของเต็นท์ลงกันเลย
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวฝนตก
ตอนนี้เราไปกางเต็นท์เสร็จแล้วอย่างทุรักทุเล แล้วก็กำลังจะขึ้นไปทุ่งบัวตองอีกครั้งหนึ่งไปถ่ายรูปตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกบัวตองและท่ามกลางสายฝน
<laughs>
<laughs> ร่มเราได้ใช้งานครั้งแรกเพิ่งซื้อมาเลย ดอกสวยกำลังบานแบบบานอย่างนี้เลยแต่ด้านบนเหมือนยังเป็นแบบ ยังไม่ค่อยออกดอกเลยนะเขาว่าน่าจะอีกพักใหญ่ๆเลยมันถึงจะบานเต็มทุ่งขนาดเนี้ย
ยังมี อ่า
แต่เราขึ้นไปข้างบนกัน
เราจะขึ้นกันไปตรงโน้นน่ะ
จะไหวไหมอะ
เห็นไหมนี่ ตรง จิกจิกตรงโน้นอ่ะบนยอดน่ะไปะ
บนยอดดอย
ที่นี่คือห้ามเด็ดดอกไม้นะ
แต่เราเด็ดไหม
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปชิม
ชิมอะไรวะชิมดอกเนี่ยนะ มีผลไม้ขายด้วย
อืมเซียนเพาะ
มีของกิน มีเสื้อผ้านิดหน่อย นี่
อืมมีจุดถ่ายรูปด้วย
มีมุมถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เอ๊ะหมวกนี่คือต้องซื้อใช่ไหมเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
เหมาะนะ
อืม
นี่ตรงนี้นิดนึง นี่เป็นไงก็ มีตุงอะไรแบบนี้ด้วย ชอบนะเขาอะ ชอบอะไรที่ไปครั้งแรกอะนะมันจะตื่นเต้นมากเลย
อืม ตื่นเต้นดี
ก็แน่ใจว่าเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ ไม่กี่ก้าวก็เหนื่อยแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวก็ชิน
สูงจากระดับน้ำทะเล 1,600 เมตร นี่ดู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 
1,600เลยหรือ
ใช่ค่ะ โอ้ยก๊อฟขึ้นมาดูตรงนี้เขาว่าถ้าเกิดข้างบนมันต้องสวยกว่านี้อีก หมอกกำลังมา
ไหนอะ ไหน
ทางนู้น
โอ้
เห็นไหม
<laughs> ฝนตกเราก็ได้ทะเลหมอกแทนเนาะ
ใช่
<laughs> ส่วน แดด เป็นเมฆ
ส่วนแดดมันก็จะสวยอีกแบบนึงได้ น้ำฝนมันก็จะสวยอีกแบบนึง
อ่าใช่ไปเราขึ้นไปข้างบนกัน
อุ้ย อุ้ย
ตายแล้วเก็บภาพไปด้วย
<laughs> ดู
อ่ะ
ลอยลื่นน่ะก็ว่า
ไม่รู้ว่าเก็บภาพไปแล้ว
ชอบทำเขาตลกตลกเด้อ ความสูงของลำต้น5 เมตร
อะไรอะบัวตองอ๋อ
สูงอยู่นะ ใช่
อืม
มันจะมีช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวา อันนี้เรามากลางเดือนพฤศจิกาไงวันที่15พอดีเลย
วิวข้างบน
ดาวค่ะ
ให้ดูวิวเฉยๆไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
เหรอนี่ก็พักอะไร
ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ my god โอ้
โห
ยสวยสวยสวย
สวยมาก
ว้าว สมที่มา
ตรงนี้เลยที่เขาถ่ายรูปไปลงกันนะ ใช่เลย
เดี๋ยวหายใจไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
โซนด้านหน้าเราเนี่ยยังเขียวอยู่เลย ถ้าใครจะมายังทันอยู่นะ นู่น ทะเลหมอกใช่ไหม
ไหนหมอกใช่หมอก
นู่นนะ
ยังไม่ถึงกับเป็นทะเล อ่อนน้อมถ่อมตัว
<laughs> งงเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย ทำไมต้องอ่อนน้อมขนาดเนี้ย จ้า ว่าแต่เขา
ตากล้องก็ไม่ต่างกันหรอก วันนี้สู้ชีวิตมาก
เหมือนจะถึงแล้วนะ
<laughs>
ถึงแล้วแหละ
ลือ
ถึงยอดดอยแล้วแหละ
ยัง
มีดอกไม้ด้วย มีป้ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูตรงป้ายกัน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อถึงแล้วนี่
นึกว่าจะไกล
เร็วไป
มันคืออะไรตรงนั้นน่ะ แล้วทำไมตรงนี้ไม่มีดอกอ่ะ
ก็เขาไม่ให้มีดอก
เหรอ นี่ไง เช็คอิน จุดเช็คอิน
อ๋อจุดเช็คอินอันเบลเลอร์เทอร์เลย
<laughs> เอ๊ะมันเหมือนมีรถไปได้อะทางรถอะ แต่เหมือนเขาเห็นมีอยู่จุดหนึ่งอะทางขึ้นอะแต่เขาเอาไม้กั้นเอาไว้นะ น่าจะเป็นทางนี้แหละ
อืม
เดาอีกตามเคย
เดา เดา
นักเดาจ้า
โน่นทะเลหมอก
พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว
แสงมาแล้ว
โอ้เราได้ทะเลหมอกแน่นอน
<laughs>
เราจะไปดูอะไรอะบัวมันสูงมากเลยบัวตองอะ
โอ้โหสูงเกิน
มันสูงเลยที่วิวที่จะดูได้แล้วอะ
แสงมาแล้ว
อ๋อวิวของเราไปกันดีกว่า
ไป ไปตรงป้ายกัน
ตรงป้ายแล้วแถมได้วิวทะเลหมอกอีกนะ
โอ้โห ทะเลหมอกมาแล้ว กลางเขาเลย นิดนึงมีนิดนึง
เรามาถึงยอดของทุ่งบัวตองแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปจุดกางเต็นท์แล้วก็ทำอาหารกัน วันนี้สนุกมากเลย แล้วก็ประทับใจหลายๆอย่างเลยนะ เห็นทะเลหมอกด้วย ถึงจะมาโดนฝนก็เหอะ อากาศเย็นๆกับหมูกระทะอีกตามเคย ออกทริปเมื่อไหร่ก็ต้องพกมาแล้ว หอมมาก
กินคนเดียวเลยนะ
น่ากินไหมล่ะ เนี่ยกินคนเดียวจะอิ่มอยู่แล้วเนี่ยมัวแต่ถ่ายแล้วก็ไปอาบน้ำอ่ะ ไม่มากินด้วยกันสักทีอ่ะ
น้ำเย็นมาก
วันนี้ น้ำเย็นเหรอ
ใช่น้ำเย็นสุดๆ
วันนี้เต็นท์ทุลักทุเล
<laughs> วันนี้
ฝนตกล้ำเราอ่ะ คืนนี้จะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ แต่มีดาวอยู่นะ เห็นหน้าบ้านเราไหมเนี่ยมีทุ่งบัวตองแล้วเนี่ย
<laughs> มีดอกบัวตอง
กี่องศาแล้วเนาะ มันหนาวอยู่นะ ไม่อาบน้ำได้ไหม
ไม่ได้
เอา
นอนหน้าเต็นท์
<laughs> เอายอมนอนหน้าเต็นท์เด้อ
โอ้โหเปียกก็เปียก
ถ้าอย่างนั้นมากินหมูกระทะกันเถอะ เร็วก่อนที่เขาจะกินคนเดียวหมด ถ้าหน้าเขาบานนี่ไม่ต้องแปลกอะไรเลยนะ หมูกระทะรัวๆเลยจ้า อดกินแน่ตากล้องเราอะ